เขาเว้าอยู่ได้เกิดคืนนี้
เออเขาเว้ามานกันหมด
ชื่อใดพี่น้องเด้อชื่อใดมาใส่ปั๊มน้ำ พันเก้า
ชุดของมันละอันนี้
บ่คันอันเพิ่น
เอาลงมานั้น
แล้ว น้ำไป เออคือน้ำ
เจาะน้ำบาดาลพี่น้องเจาะน้ำบาดาล สบายดีสวัสดีเด้อพ่อพี่น้องทั้งฝั่งลาวและก็ฝั่งไทยเบิดสุขุสุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวหล้า Channel เด้อพี่น้องเด้อ มามื้อนี้ ให้จ้างเขาเจ้ามาเจาะน้ำบาดาลให้เด้อพี่น้องเด้อ บ้านโพธิ์นางเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขต เจาะในมีสองราคาเนาะพี่น้องราคาหนึ่งก็คือ สี่พันห้าร้อย บาท แต่ท่อบาง อีกอีกราคาหนึ่งก็ราคาประมาณ ห้าพันห้าร้อย บาทในท่อนาเด้อ มีสองราคาให้เลือกเนาะไปหาเบิ่งไปเบิ่งน้ำกันบรรยากาศน้ำกันเลย เจาะน้ำบาดาลพี่น้อง ห้าพันห้า ท่อท่อนา เจาะลงไปหลายเติบแล้วล่ะ
สิบเมตร
สิบเมตร ลงไปสิบเมตร ห้าพันห้าร้อยบาท ใส่ท่อนามันมันทนบ่
ทนแล้วมัน
มันทนเนาะ
มันบางแล้วมันจะแตก
เออมันมีสองราคาเด้อพี่น้องเด้อราคา สี่พันห้าก็ได้ท่อบาง ห้าพันห้าก็ได้ท่อนาท่อนาจะทนได้เล็กน้อยเอาเนาะ ทนก็ท่อบางเนาะ ราคาก็ตามนี่แหละพี่น้องเอ้ย เจาะน้ำบาดาล เจาะน้ำบาดาลพี่น้องเอ้ยน้ำน้ำสร้างมันมันคูนหมดแล้วมันขี้ตมลงเต็มหมดแล้วก็เลยเจาะน้ำบาดาลเอา ราคา ห้าพันห้าร้อยบาทเนาะ ได้ท่อนาได้พี่น้องพระเจ้าใช้ท่อนาให้ ถ้าราคาสี่พันห้าได้ท่อบาง ท่อบางมันบ่ค่อยทนปานใดเนาะเอาท่อนาไปเลยราคาห้าพันห้า เนาะพี่น้องเนาะ น้ำไหลแล้วพี่น้องน้ำขึ้นมาหลายแล้ว เห็นน้ำไหลอยู่ ผู้หนึ่งประคองผู้หนึ่งใช้ตีน ตีน ดันลงไปเลยน้องเนาะ หนึ่งใส่ตีนดันลงไปสองใส่ต้องใส่คนถึงสองคนเลยนะ คนหนึ่งก็ค่อยเติมน้ำเติมน้ำรองเนาะ เจ้าเฮ็ดงานเป็นทีมนะ โอ้โหเครื่องเนาะโหเครื่องนะของแท้แล้วพี่น้องโหเครื่อง รถทหารเก่าเนาะแน่นอนแน่นอน ต้องใส่คนงานสองถึงสองคนเป็นคนคุ้มเนาะพี่น้องเนาะว่างั้นนี่ เจาะน้ำบาดาลเด้อ ช่วงนี้หน้าแล้งขาดน้ำพี่น้องเอ้ยขาดน้ำ